สวัสดีครับ
สวัสดีครับ KFC
<laughs> สวัสดีครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันวันนี้ก็วันที่5พี่น้องครับ วันศุกร์ที่5ละนะครับ วันนี้มา2คนพี่น้องครับ ไปรับมาจากโรงเรียนมาตัดผมใหม่ พาพี่น้องมาดูชวนชมดอกเล็กๆกันพี่น้องครับ วันนี้ เอาไว้ทำพันธุ์พี่น้อง ถ้าเขา ดอกเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปพี่น้องครับ
มันเขาไว้เสียบแบบ
เดี๋ยวจะไปหยิบยกมาให้ดูพี่น้องวันนี้นะครับ
มี
มีศัตรูตัวฉกาจในสวนชวนชมอีกแล้วครับพี่น้องครับ ก็คือนอกจากจะหนอนผีเสื้อพี่น้อง วันนี้มาเจอเพี้ยนะครับ เพี้ย เขาเรียกเพี้ยแป้งหรือเปล่า สีขาวๆนะครับพี่น้องครับ เริ่มระบาดในสวนผมแล้วพี่น้อง ไม่รู้มายังไงนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีพี่น้องครับ วันนี้มาเจอนะครับ ก็ได้แต่กำจัดเขี่ยออกไปเรื่อยแล้วพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนไม่เคยมีพี่น้องครับ แต่วันนี้มันมีนะครับ มันเป็นเพี้ยแป้งตัวขาวๆพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพี้ยแป้งพี่น้อง มันอยู่ในต้นบาร์บี้พี่น้องครับ เพียบเลยพี่น้องนะครับบาร์บี้ อันนี้เป็นบาร์บี้ต้นแม่ เอาไว้ขยายพันธุ์ครับ ที่เห็นอยู่ก็ บาร์บี้ล้วนๆแหละพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นบาร์บี้ทั้งนั้นนะครับ ด้านหลังนู่นก็บาร์บี้ ด้านหลัง อันนี้ก็บาร์บี้ ส่วนต้นแม่เขานี่ครับ ต้นแม่ ก็มีแต่ นอกจากจะ หนอนผีเสื้อแล้วนะครับ ยังมีเพี้ยแป้งอีกพี่น้องครับ อยู่ในขั้วของดอกชวนชมนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขาวๆปลายไม้ผมเนี่ยพี่น้องครับนี่ ผมเขี่ยออกมาพี่น้อง มันเป็นตัวพี่น้องครับ เป็นตัวนะครับนี่ เพี้ยแป้งพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องครับ อยู่ในโคนช่อดอกเลยนะครับ มันเป็นตัวพี่น้องมันเป็นตัว ไม่รู้มันจะ ลุกลามไวแค่ไหนนะครับ แต่ผมเพิ่งมาเจอวันนี้นะพี่น้อง ต้นเดียว ก็ว่าจะเอาออทุสมาฉีดดูพี่น้องครับ อีกวันหนึ่งนะครับ มันจะหายไปไหมนะครับ สำหรับเพี้ยแป้ง เต็มเลยพี่น้อง ทั้งหนอนผีเสื้อทั้งเพี้ยแป้งเลย อยู่ต้นเดียวล้วนๆเลยครับนี่ กิ่งก็จะหักแล้วแหละนี่ หนักดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนอนผีเสื้อก็เยอะเต็มอยู่ในพี่น้องครับเนี่ย หนอนผีเสื้อก็จะเล่นแต่ดอกอย่างเดียวนะครับ ต้นนี้ก็ไม่รู้เป็นไรเนี่ยโน้มหมดละ บาร์บี้ตัวนี้นะครับ ส่วนชวนชม ที่ผมคิดว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์อีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ ก็เป็นอาราบิคัมเหมือนกันแต่เป็นชวนชมที่โกนกิ่งแล้วนะครับ พอดีว่ากิ่งมันเกิดมา กิ่งมันไม่ได้ดังใจพี่น้องมันไม่สวยนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีโกนกิ่งทิ้งไป รอจนเขาเกิดมาใหม่พี่น้องนะครับ ก็ไปหยิบยกมาพี่น้องครับนี่รากก็จะไหม้ละ ไม่ได้เอาสแลนมาครอบรากเลย พี่น้องครับ ต้นนี้แหละพี่น้อง ผมมองว่า มันมีดอกมาดอกหนึ่งพี่น้องครับเมื่อวานนะครับนี่ แต่ดอกตูมมันเยอะอยู่นะครับ ชวนชมที่ไม่ได้ตัดทดกิ่งก็ เวลาออกดอกก็จะประมาณนี้พี่น้องครับ หนึ่งกิ่งก็จะมีอยู่ 2-3 ดอกนั่นแหละนะครับ ดอกตัวนี้5 กลีบแต่ว่ามันเล็กมากพี่น้องครับดอกเล็กมากนะครับ ผมว่ามันแปลกดีพี่น้อง เคยมีแต่ อาราบิคัมดอกใหญ่ๆกว่านี้นะครับ อันนี้ดอกเล็ก ดอกมันเล็กดีพี่น้องครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาไว้ทำสายพันธุ์ น่าจะดีนะครับ ก็รอดูดอกต่อไปก่อนนะครับ จะดูว่า ดอกมันจะเล็กเหมือนกันหมดไหมพี่น้อง ถ้ามันเล็กๆแบบนี้ ประมาณเหรียญ2 บาทพี่น้องครับนี่ ถ้ามันเล็กๆแบบนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ ขยายพันธุ์นะ มันสวยดีนะครับมันแปลกดีพี่น้องมันแปลกดีนะครับ ถ้าดอกเขาเล็กๆนะครับ ชอบมันพี่น้องชอบ เมื่อก่อนกิ่งมันมา เมื่อก่อนมันมีกิ่งพี่น้องแต่มันไม่สวย ผมก็เลยทำการ โกนทิ้งให้หมดเลยนะครับโกนกิ่งจนหมดนะครับ น่าจำกันได้นะพี่น้องครับชวนชมต้นนี้เป็นชวนชมต้นแรกเลย ที่ผมโกนกิ่งทิ้งไปนะครับ เขาไม่ได้เรียกตัดกิ่งพี่น้องครับก็เรียกโกนกิ่งนะครับ อาจจะเป็นแม่พันธุ์หลักของผมก็ได้ในอนาคตนะครับถ้าดอก เล็กๆแบบนี้นะครับพี่น้อง โกนกิ่งแล้วก็สวยนะครับพี่น้องครับกิ่งมันมาเยอะมากนะครับ จากที่มีกิ่งเดียวนะครับ ตอนนี้ ตรงที่ผมตัดออกไปมันก็แตกออกมา4กิ่งนะครับพี่น้อง ผมก็เลือกเอาไว้แล้วแหละเมื่อก่อนมันมีเยอะกว่านี้ผมเลือกเอา4กิ่งนะครับ ด้านใน ก็มี4กิ่งพี่น้องนะครับมันเกิดได้ดีมากเลยพี่น้องครับ เป็นการโกนกิ่งนะครับ สวยมากไม้ตัวนี้สวยพี่น้องสวย ไม่เหมือนเขาพี่น้องครับไม้ผม <laughs> ถ้า ดอกเล็กๆนะครับผมก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ขยับขยายไปพี่น้องนะครับ ส่วนเรื่องของ เพี้ยแป้ง ต้องรีบกำจัดพี่น้อง ถ้าปล่อยไว้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่สายของเรา เราไม่รู้ว่ามันมาดูดน้ำเลี้ยงหรือเปล่านะครับมันมา อยู่ในชวนชมมันจะระบาดมันจะ ขยาย ออกเป็นวงกว้างแค่ไหนนะครับเราก็ต้อง กำจัดมันนะครับ ก็เหมือนเชื้อราพี่น้อง เราไม่ได้เรียนมานะครับเราไม่รู้หรอกเชื้อราในดิน อันไหนดีไม่ดีนะครับ ถ้าไปถาม เกษตรอย่างนี้เขาก็จะบอกเราว่า มันมีเชื้อราดีและไม่ดีนะครับแต่เราไม่รู้หรอกเชื้อราตัวไหนดีไม่ดีพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าเชื้อรา ผมก็ไม่เอาไว้หรอก สวยนะพี่น้องสวย แต่กิ่งมันโน้มพี่น้องครับกิ่งมันโน้มละ เป็นเพราะว่ายกไปเอาไว้ในร่มหรือเปล่านะครับนี่เพิ่งจะเอาออกแดดได้2 วัน มันโน้มพี่น้อง หนักดอก หนักดอกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องครับสไตล์ของมันนะครับสำหรับบาร์บี้ มันเป็นไม้ที่ให้ดอกดีมากพี่น้อง เป็นชวนชมที่ ให้ดอกเก่งนะครับและ ช่อดอกแข็งแรงมาก สำหรับชวนชมสายพันธุ์นี้นะครับ เอาใจ ง่ายด้วยนะไม่ยุ่งยากบาร์บี้ ถ้าเราไปงดน้ำมันก็จะออกแต่ดอกอย่างเดียวนะครับ สำหรับบาร์บี้ การเลี้ยงชวนชมก็ต้องเข้าใจด้วยพี่น้องครับต้นไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะพี่น้องไม่ แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเข้าใจเขาด้วยเขาชอบแบบไหนก็เราต้องศึกษานะพี่น้อง ต้องหมั่นดูครับ ชวนชมต้นนี้ก็เป็นชวนชมนั่งแท่นไว้เหมือนกันพี่น้อง กิ่งเมนนี่รู้สึกจะเป็น อะไรน้อยเนาะจำไม่ได้แล้วพี่น้องครับ จะเอ่ยแล้วก็ไม่ออกมานะครับก็เลยจำไม่ได้ หงเหิน กิ่งเมนเป็นหงเหินพี่น้อง ดูจากดอกดูจากกลีบดอกพี่น้องครับเป็นหงเหิน อันนี้บาร์บี้ ก็เหลืออีกอยู่ กิ่งเดียวนะครับที่รอให้มันโตกว่านี้ก่อนผมก็จะนั่งแท่นเลย ให้มันครบสีนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง ว่าแล้วเอามีดมาด้วยพี่น้อง ตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าไม่ได้เอามันนะครับ เอาไว้ก็ดูด สารอาหารไปหมดนะครับ กินอาหารดีนะครับพี่น้องครับชวนชมต้นนี้นะครับ ทำไมผมถึงว่ามันกินปุ๋ยกินอาหารเก่งกินอาหารดี ผมสังเกตจาก กิ่งมันพี่น้องกิ่งและใบเห็นไหม เขียวปีเลย กิ่งทุกกิ่งนี่เขียวเลยพี่น้องครับนะ พร้อมจะแตกดอกพร้อมจะแตกกิ่งนะครับ ไม่เหมือนชวนชมต้นอื่นเลยพี่น้องต้นนี้ เขียวกับทั้งราก กินปุ๋ยเก่งมากนะครับ และตอนนี้ดินเบามากพี่น้องเบานะครับ เป็นไม้5สีพี่น้องจะทำให้มันได้5สีต้นนี้นะครับ รอดูพี่น้อง ไม้ต้นนี้ จะทำพันธุ์ได้ไหมนะครับ ถ้าดอกเขาเล็ก แบบนี้ ผมก็จะเอาไว้ทำพันธุ์เลย สวยเหมือนเดิมสวย ครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ